สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel แล้วนะคะ จากคลิปล่าสุดนะคะที่มาเล่าถึงประสบการณ์นะคะรีวิวการเป็นโควิดโอไมครอนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะวิกกี้ก็ มาตามคำสัญญานะคะ มาบอกทุกคนมาเล่ามารีวิวยาที่เราใช้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปหาหมอนะคะ แล้วก็ยาที่เรามีที่บ้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ช่วงที่เราเป็นโควิดสองอาทิตย์นะคะ เราทานยาอะไรบ้าง ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าที่อเมริกานะคะ เวลาใครป่วยไม่สบายเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่รุนแรงคุณไปหาหมอเนี่ยหมอเขาก็จะให้ใบสั่งยา แล้วคุณก็ไปรับยาที่ ร้านยา แล้วก็ไปพักผ่อนรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งอันนี้ยาของที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่แบบจะตายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ไม่ให้เรานอนพักโรงพยาบาลนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่
ลูกสาวปั่นจักรยานอยู่ตรงนี้นะคะ รักษาตัวของ หมอที่นี่โรงพยาบาลที่นี่มันถึงได้ยุ่งยากแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหามากนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าการรักษาของที่เนี่ยมันแตกต่างจากประเทศไทย ฉะนั้นนะคะ เราก็มาอยู่ที่นี่เราก็ต้องทำตัวให้ให้มันคล้ายกับคนที่นี่นะจะถึงคุณจะมีเงินมากมายแค่ไหนนะคะ เขาบอกไม่ให้คุณพักนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลคุณก็นอนไม่ได้นะคะ ซึ่ง กรณี ซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วนะคะ คุณสามีเนี่ย รุนแรงมากทุกคนตอนนั้นก็คือลื่นล้มนะคะ แล้วก็กระดูกข้อเท้าหักเลยค่ะ หักแล้วแบบแตกอะ ยัง หมอนัดให้ไปผ่าตัดนะคะ ผ่าตัด ผ่าตัดเสร็จผ่าตัดใหญ่มากนะคะ แล้วก็แบบเจ็บแล้วก็ปวดมากนะคะ ก็ยังไม่ให้นอนโรงพยาบาลเลยค่ะ ให้พักผ่าตัด เริ่มผ่าตัดเจ็ดโมงนะคะ เสร็จประมาณสิบเอ็ดโมงเช้า หลังจากนั้นก็ ให้คนมีคนอยากออกกล้องนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ เขาก็ รอให้ยาสลบหรือยาชามันมันหมดฤทธิ์ก่อนถึงให้กลับบ้าน วิกกี้ก็ ขับรถมารับคุณสามีกลับบ้านทั้งทั้งที่แบบว่าขาเขาเฝือกใหญ่มากแล้วก็แบบขยับตัวอะไรไม่ได้แต่ก็ต้องกลับไปนอนพักที่บ้าน นี่คือมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ รีวิวตัวยาที่เราใช้รักษาตัวกันอยู่ที่บ้านนะคะ โดยที่คุณสามีเนี่ยเป็นประมาณหกวันก็หาย ส่วนวิกกี้นะคะเป็น สองอาทิตย์สองอาทิตย์อะตอนนี้ก็ยังแบบว่าแบบ ยังแบบ ไอมีเสลดนะคะ ก็ยังไม่สามารถออกไปเจอผู้เจอคนได้นะคะ เพราะว่าก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ แต่ว่าตอนนี้อยู่บ้านเฉยๆว่างๆนะคะ ออกกำลังกายอะไรไปนะคะ แล้วก็วันนี้มารีวิวยาให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งยาที่พวกวิกกี้ใช้กันตอนนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลย Mucinex นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เวลาคุณไปซื้อเนี่ย คุณจะต้องมีใบ ต้องมีบัตรประชาชนนะคะ เจ้าหน้าที่ขายยานะคะ เภสัชเขาจะขอบัตรประชาชน ถ้าไม่มีบัตรประชาชนซื้อไม่ได้ ตัวนี้นะคะ มันจะดีมากๆ คือทานแค่เม็ดเดียวนะคะ ช่วยได้หลายเรื่องนะคะ ช่วยในเรื่องของเสมหะนะคะ แล้วก็ น้ำมูกนะคะ ช่วยในเรื่องของละลายเสมหะ แล้วก็น้ำมูกนะคะ ช่วยได้ดีมาก แล้วก็รวมกับ การแก้ไอด้วยค่ะคุณผู้ชม ช่วยในเรื่องของน้ำมูก เสมหะ แล้วก็แก้ไอตัวนี้นะคะ คือกิน หนึ่งเม็ดอยู่ได้ สิบสอง ชั่วโมง เท่ากับ หนึ่งวันเรากิน สอง เม็ดนะคะ สิบสอง ชั่วโมง พอครบ สอง ชั่วโมง ก่อน สิบสอง ชั่วโมงก็ทานอีกเม็ดหนึ่งนะคะ ซึ่งข้างในจะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยนะคะ นี่คือเหลือ สาม เม็ดแล้วอะต้องไปซื้อ ซื้อมากล่องหนึ่งได้หลายแผงมาก ไม่แน่ใจว่ากี่แผงนะคะ คุณสามีเป็นคนซื้อมานะคะ ได้ทั้งหมด สามสิบหก เม็ดนะคะ ซึ่งอ่ะมันจะมีประมาณแผงแบบนี้ประมาณ สาม แผงมั้ง แผงหนึ่งน่าจะมี เดี๋ยวกี้นับก่อน สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด แผงหนึ่งมี สิบแปด เม็ดนะคะ น่าจะได้ประมาณเอ่อ สามแผงอะนะคะ ถ้าวิกกี้จำไม่ผิดนะคะ ตรงนี้วิกกี้ก็กินวันละ สอง เม็ดนะคะ สิบสอง ชั่วโมงหนึ่งครั้ง คือแบบพอเรากินเราไม่ไอ แล้วก็ไม่มีน้ำมูกเลยทุกคน แต่ ยานี้นะคะ บอกไว้ก่อนว่าให้กินน้ำตามเยอะๆนะคะ กินน้ำเยอะๆ กินน้ำบ่อยๆนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของการละลายเสมหะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของอาการแก้ไอนะคะ นี่คือยาที่เรารับประทานกัน ซึ่งวิกกี้ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยมีหรือเปล่า แต่ว่าที่อเมริกาที่นี่มีนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ได้สามอย่าง แก้ไอ เสมหะ ขับน้ำมูกนะคะ ดีมากๆนะ <coughs> แล้วก็ยาตัวที่สอง ยาตัวที่สอง อันนี้คิดว่าทุกคนต้องมีติดบ้านนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ไอโบรเฟนนะคะ ไอโบรเฟนเนี่ยมันเทียบได้กับเป็นยาแก้ปวดของที่เมืองไทยก็น่าจะเป็นอะไรอะ พาราเซตามอลนะคะ ก็คือแก้ปวดนะคะ ช่วยในเรื่องของ แก้ปวดนะคะ pain relief แล้วก็ fever นะคะ ถ้าเป็นไข้ แล้วก็แก้ปวด ปวดได้ทั้งหมดเลย ปวดคอ ปวดตัว ปวดอะไรนะคะ จะช่วยในเรื่องของการ ช่วยในเรื่อง ของการรีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ยาแบบนี้ก็คือยาแก้ปวดนั่นเองนะคะ แก้ไข้นั่นเองนะคะ ก็คือถ้าคุณมีอาการไข้ มีอาการเจ็บปวดนะคะ หรือว่ามีอาการ รู้สึกไม่สบายตัวนะคะ ทานตัวนี้ไปนะคะ ตัวนี้ทานได้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสองเม็ดสองเม็ดเนี่ยจะอยู่ได้สี่ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้มีอาการอะไรเราก็ทานเดี๋ยวจะให้ดูข้างในเม็ดมันจะเป็นแบบนี้ นะคะ เป็นใสๆแคปซูลใสนะคะ ตัวนี้กินง่าย ตัวนี้ไม่ขมเลยนะคะ สองเม็ดอยู่ได้สี่ชั่วโมงนะคะในเรื่องของการแก้ปวดเจ็บนะคะ แล้วก็ไม่สบายตัวตัวนี้ช่วยทานได้ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ ทานคู่กันนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านเราก็ใช้พารานะคะ คู่กันกับตัวนี้ แต่ที่นี่อันเนี้ยไม่รู้ว่าตัวไหนที่บ้านเรามีน่าจะเป็นยาแก้เชื้อหรือเปล่า ที่เนี่ยเขาจะไม่จ่ายยาฆ่าเชื้อให้ให้กันง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าแบบเออไม่ได้ไปหาหมอแบบว่า เป็นรุนแรงมากๆเขาไม่ค่อยจ่ายยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อที่นี่นะคะ หาซื้อ เองไม่ได้นะคะ ต้องไปพบหมอ หมอเป็นคนสั่งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่เขาจะไม่จ่ายยาแบบเออเขาเรียกว่าอะไร ไม่จ่ายยาแบบ เกลื่อนกลาดนะมันเหมือนที่เมืองไทยคือคุณไปหาซื้อยาแก้แก้อักเสบได้เลย โดยที่ไม่ต้องพบหมอนะ แต่ที่นี่ไม่ได้ค่ะ ผิดกฎหมายเนาะ เป็นยาควบคุมนะคะ ซึ่งร้านยาที่เนี่ยคุณถ้าตัวเนี้ยหาซื้อได้นะคะ แต่ตัวเนี้ยต้องหาเภสัชอย่างเดียวนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนยาที่วิกกี้ทานช่วงที่เราเป็น โควิดนะคะ ซึ่งเรารักษาตัวเองที่บ้านโดยที่ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ เพราะว่าหมอเขาก็จะรับ คนไข้หนักๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราไปเขาก็จะให้กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึก คันคอเจ็บคอหรือว่า รู้สึกไม่สบายคอทานยาไปแล้วก็ยังไม่หายไม่ดีขึ้นนะคะตัวนี้เลยค่ะทุกคน ฮอนนะคะ ฮอนบ้านเรานี่แหละค่ะกินน้ำผึ้งนะคะลดน้ำผึ้งจะช่วยในเรื่องของการ ไอคันคอนะคะช่วยได้เยอะถ้าคุณรู้สึก ทานยาแล้วก็ยังไม่หายนะคะอมลูกอมไปเลยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าเออมันจะเป็นอันตรายอะไรเงี้ยหรือเปล่าไม่ดีกับร่างกายหรือเปล่าไม่ไม่เป็นไรค่ะใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ อย่างที่สี่นะคะก็คือการถ้าเกิดว่ายังมีเสมหะยังแบบรำคาญแบบเจ็บคอมากๆนะคะก็ให้ผสมน้ำอุ่นนะคะกับเกลือน้ำอุ่นประมาณสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ เกลือสักช้อนหนึ่งนะคะแล้วก็ละลายให้มันละลายในนะให้เกลือมันละลายนะคะหลังจากนั้นคุณก็กลั้วปากบ้วนปากค่ะบ้วนบ้วนแล้วก็กลั้วในคอแล้วก็บ้วนทิ้งนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้ให้ดีขึ้นคอนี่ก็จะช่วยให้ เรารู้สึกสบายคอมากขึ้นไม่เจ็บคอนะคะสำหรับคนที่แบบเออทำยังไงมันก็ไม่หายนะคะ ก็ช่วยไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือน้ำผึ้งผสมน้ำร้อนนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็ดื่มนะคะ อันนี้ก็จะช่วยช่วยทำให้หายเจ็บคอมากขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยมีฤทธิ์ช่วยในเรื่องของฆ่าแบคทีเรียนะคะ แล้วก็มะนาวก็เหมือนกันนะช่วยในการอาการเจ็บคอนะคะเนี่ยแหละค่ะทุกคนที่ผ่านที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าช่วยในการรักษาเบื้องต้นที่บ้านโดยที่ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ ซึ่งถ้าใครอยู่ไกลหรืออยู่ต่างประเทศอย่างวิกกี้อยู่อเมริกาอย่างเงี้ยไปหาหมอลำบากยากนะคะเขาถึงเราจะมีประกันเขาก็ไม่รับเราอะไรเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ วิธีการดูแลตัวเองที่บ้านเบื้องต้น ซึ่งเราไม่สามารถไปหาหมอได้อย่างนี้นะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังนะคะ อย่างที่ เดี๋ยววิกกี้สรุปให้นิดนึงนะคะ ก็คือว่ามีตัวยาที่เราทานตัวนี้ที่เมืองไทยไม่รู้มีหรือเปล่านะคะ ก็มีตัวยา Mucinex นะคะ Mucinex แล้วก็ ไอบูโปรเฟนนะคะ หรือว่ายาแก้ปวดนั่นเองนะคะ ยาพาราก็ได้ที่บ้านเราทิฟฟี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ดูแลตัวเองตามสภาพตามอาการที่เราเป็นนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ใครที่เป็นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายสำคัญมากๆเลยทุกคนที่ขอเป็นโควิดเนี่ย กำลังใจสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็กำลังใจจากตัวเอง บางคนก็โอ๊ยฉันจะตายหรือเปล่า ฉันจะตายก็คือมันเป็นความรู้สึกมาจากข้างใน ถ้าคุณคิดว่าโอ๊ยฉันจะตาย ฉันแย่แล้วจะตายแน่ๆเลย ถ้าคุณรู้สึกอย่างนี้มาจากข้างใน มันจะทำให้คุณเออยิ่งแย่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องทำตัวเข้มแข็งนะคะ บอกตัวเองว่ามันก็เป็นแค่ไข้หวัดนะคะ อย่าไปกังวลหรือแบบใจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่ เพราะฉะนั้นกำลังใจสำคัญนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครชอบก็กดไลค์ กด subscribe ให้วิกกี้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ วันนี้วิกกี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ